เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เพื่อพลังฮึดสู้ของคนไทย
อะไร
เออ
แข็ง
no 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 no
แข็ง
no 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 ไม่ได้ มึงคนโอ้โหจมูก มึงใส่แว่นมึงหายใจออกไหมเนี่ยฮะ
โนดงดง
อ๋อจมูกโด่งโน้ตโด่ง
ดงดง
โด่งมึง
วัด
วัดเลยไปหน่อยนึง ไปหาหลวงพ่อ
ผมเป็น คนจริง
อ๋อใช่น่ะ
ใช่ไหม
อ๋อเป็นคนจีนโอ้ย มึงนี่ ขนคิ้วหนวดดกมากเลยมึงเนี่ยแต่ข้างบนหลอมแหลมมากเลยเนี่ย สวัสดีครับ
ส สลัด สลัด
สวัสด สวัสด
วะวัด
วัดวัดเมื่อกี้มึงยังพูดวัดเลย มึงเป็นคนจีนที่กวนตีนมากเลยมึงรู้ป่ะ
ให้อาหาร
ไม่ได้
ติดคอ
ใช่
เอาไม่ออก
เออ
รูปปุ๊กอ่ะ
หลุดปุ๊ด
ให้ ไม่ติดคอ
อ๋อเหรอ
ไม่ติดคอ
ได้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 
แต่ถ้าให้ ทั้งนี้
ทั้งไม้นี่
ติดคอ
ติดคอ
กินก็ต้องกินอย่างนี้
อ่า
ถ้ากินอย่างนี้ กินไม่ได้คำ
ก็ลูดเออกัดอย่างนี้ก็ลูดอย่ากินอย่างนี้อันตรายเดี๋ยวใครเดินมาชนอย่างนี้
อันตราย ใครใครจะเดินเข้ามาชงมึง
ก็เผื่อเอาไว้
โอ้คงไม่มีหรอกปัญญาอ่อง
แล้วก็เขาก็เดินเดินหันหลังมาแล้วเดินมาชนอย่างเงี้ย
ใครจะเดินมาชนกูอยากรู้เนี่ย
ก็กู ก็กูไม่รู้จักชื่อเขากูสมมุติ
ก็ไม่เข้าใจว่ากินลูกชิ้นเนี่ยจะมีคนมาชง
กินอย่างนี้ไม่ดีกับหรือเนี่ยอย่างเงี้ย
ก็ถามว่าใครจะมาชง
กูไม่รู้จักชื่อเขา กูจะรู้ไหมใครอ่ะ
มึงก็ต้องระวังตัว
ก็ก็ไอเราระวังตัวแต่ไอคนจะมาชนไม่ไม่ไม่ระวังตัว
เออ ใครที่จะมาชง
กูไม่รู้จักชื่อ
เออโอ้เดี๋ยวนี่โอ้โอ้ โอ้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 
เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยโอ้ยไอ้ เฮ้ย จังจุ้งกักจริงจุ้ง จังจุ้งกักจริงจุ้งทำไงอะผมต้องทำยังไง
เลือดหยุดไหลแล้ว
เลือกดิ
อ๋อ
เลือกหยุกไหลแต่กูยังไม่หยุกโมโหมึง ดงดงไอ้จังจุ้งกัก คอไม่ได้หัก
ก็เดี๋ยวล้วงคอมาดูมันจะปวด
อ๋อไม่น้องคอเออเดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อนไปโรงพยาบาลก่อน ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยขอโทษเก็บให้ดีนะของดีโอ้ดีแล้วไม่เข้าไม่ลึก เข้าลึกก็ซวยเลยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เท่ง
ขอโทษด้วยนะ
อย่ามาขอโทษกูไม่รับ